พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะคุณลุงอายุ 62 ปีมีอาชีพก็คือเก็บของเก่าขายปรากฏว่ามีคนไปเจอนอนอยู่ที่กองขยะแล้วก็ร่างกายเนี่ยถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ค่ะ
ชาวบ้านไปเจอก็เลยแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยคุณลุงคนนี้แล้วก็นำพาส่งโรงพยาบาลค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะให้กับนายบุญยืนแซ่อึ้งอายุ 62 ปีอาชีพก็คือเก็บของเก่าแล้วก็เข็นรถภายในตลาดล่างอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราปฐมพยาบาลแล้วก็นำคุณลุงท่านนี้นะคะใส่เปลขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลบางปะกง ก่อนหน้านี้ตำรวจสภ.บางปะกงได้รับแจ้งเหตุค่ะชาวบ้านบอกว่าพบเจอคุณลุงนอนบาดเจ็บอยู่ไม่รู้สาเหตุและนอนอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม คือกองขยะ ริมถนนในซอย 11 ตำบลบางปะกงก็เลยมีการประสานหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราให้ไปตรวจสอบนะคะ คุณลุงบุญยืนนอนได้รับบาดเจ็บซึ่งบาดเจ็บก็คือที่บริเวณศีรษะค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยให้การช่วยเหลือ จากการสอบถามชาวบ้านก็รู้ว่าคุณลุงบุญยืนเนี่ยอาศัยอยู่ในกองขยะนี่แหละ หลับนอนอยู่ที่กองขยะนี่เลยค่ะคุณลุงไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครก็เลยไม่รู้ว่าทำไมคุณลุงถึงถูกทำร้ายไปทำร้ายคุณลุงเขาด้วยสาเหตุอะไรแต่ก็พบเศษขวดแก้วแตกตกอยู่ข้างๆด้วยนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะติดตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ